เป็นศึกของกู้ภัยมูลนิธิจีเต็กลิมนะฮะเรียกสั้นๆกันแล้วกันถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมไปดูภาพก่อนประเด็นเนี่ยคือจีเต็กลิมเขาไปเจอคนประสบอุบัติเหตุแล้วเขากำลังจะเอาขึ้นรถเขาไปเรียบร้อยแล้วอยู่ๆเขาบอกว่าปอเต็กตึงซึ่งมาแบบไม่ใส่เครื่องแบบจะไปเอาคนนะฮะลงจากรถของมูลนิธิจีเต็กลิมหลังจากนั้นก็เกิดการเปิดศึกกันเกิดขึ้นดูฮะ
แย่งลูกค้ากันมั้ง แย่งลูกค้ากันแล้ว
ครับนี่คือคลิปจากที่ชาวบ้านเขาถ่ายเอาไว้เนี่ยนะฮะหลังจากตอนที่เกิดเหตุขอดูอีกตัวหนึ่งเลยฮะเปิดขึ้นมาเลยที่มีการบันทึกภาพเอาไว้อีกตัวหนึ่งฮะจะเป็นตัวที่มีการเถียงกันแล้วก็เกิดการวิวาทกันระหว่างจีเต็กลิมกับปอเต็กตึงฟังเสียงฮะ
ห้ามเลย ผมเอานะผมบอกก่อนนะ
ไม่ใช่ ผมถามว่ามึงจะตีกูจริงไหม
แล้วพี่ผลักกับพวกผมก่อนนะเฮ้ยคุณผลักพี่ผลักพวกผมก่อนทำไมอ่ะ
คืออะไรผลักแล้วไปผลักเขาทำไม พี่รุนนะ เออใช่กู
ผู้ชมครับเดี๋ยวให้ดูชื่อตรงนี้ก่อนแล้วขึ้นคู่ขนานกับคลิปเอาไว้นะฮะคือทางฝั่งปอเต็กตึงเนี่ยก็คือชายชุดดำที่คุณผู้ชมเห็นแล้วทางฝั่งของคนที่เขาอ้างว่าเขาบาดเจ็บก็คือจีเต็กลิมหูก๊กตึงพิรุณผมเรียกพี่รุนแล้วกันนะฮะสั้นๆแล้วกันนะฮะเรียกยาวก็ไม่ค่อยถนัดปากประเด็นก็คือนิติรัฐเนี่ยคุณผู้ชมฮะก็คือคนอยู่ในคลิปตัดภาพไปวันนี้เลยที่ทางกลุ่มพี่รุนเขาออกมาชี้แจงตั้งวงแถลงครับคุณผู้ชมฮะภาพที่แถลงข่าววันนี้ครับโดยวันนี้ทางผู้จัดการจีเต็กเล้มหูก๊กตึงพิรุณคุณพิทักษ์งามสถาพรนะฮะ ได้นำทางด้านเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในคลิปคุณผู้ชมฮะนั่นก็คือคุณนิตินัทมานั่งแถลงข่าวด้วยย่อๆถามบอกเกิดอะไรขึ้นประเด็นก็คือว่าทางพี่รุนเขาอ้างว่าตอนที่เขาได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุตอนเที่ยงคืนครึ่งมันเป็นมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะชนกับรถเก๋งตอนนั้นแถวอ่อนนุช25พอเขาบอกว่าพอเขาไปถึงเนี่ยเขาก็ยกคนเจ็บขึ้นรถเขาของฝั่งพิรุณจังหวะนั้นเนี่ยเขาอ้างว่ามีสองคนจากฝั่งปอเต็กตึงไม่ใส่เครื่องแบบคนหนึ่งชื่อว่าในปองซึ่งไม่ใช่เจ้าหน้าที่ปอเต็กตึงกับอีกคนหนึ่งเนี่ยใช่ชื่อว่าในเอ็มแล้วดูเหมือนกับสองคนนี้เมาหรือไม่พยายามจะมาดึงคนเจ็บลงจากรถของพี่ลุนนะฮะแล้วหลังจากนั้นก็เลยเกิดการประทะกันอย่างที่บอกว่าเหตุการณ์นี้ ต้องถามว่าทางปอเต็กตึงคุณไม่ใส่เครื่องแบบแล้วคุณมายังจุดเกิดเหตุเกิดอะไรขึ้นทางฝั่งพี่รุนกำลังอ้างว่าฝั่งปอเต็กตึงสองคนบางคนเหมือนจับเอวเหมือนจะใช้อาวุธมีดแทงเขาหรือไม่มีเสียงของคุณนิตินัทขอฟังนิตินัทก่อนนะฮะเปิดเสียงนิตินัทขึ้นมาฮะ
คือพอน้องวิ่งหนีไปแล้วเนี่ยผมก็เป็นคนเข้าไปห้ามเขา ผมก็ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นยังไงทำไมเราเมาใช่ไหมใจเย็นๆมันจะมี แต่ภาพตรงนั้นไม่มีนะครับผมก็ห้ามเขา พอผมห้ามเขาเนี่ย จากที่ไปเป้าหมายเป็นน้องเขาก็หันมาหาผมเลยทีนี้ เขาพูดใส่ผมเลยว่าพี่รุนใช่ไหมเดี๋ยวเจอกันแล้วเขาก็ใส่ต่อยผมเลย แต่ผมหลบทันผมก็เลยสวนไปหนึ่งทีแล้วเขาก็ล่วงไปเลยแล้วก็เป็นตามคลิปที่เห็นออกไปนะครับ ไม่มีครับไม่มีเข้ามาเพราะว่าเราเห็นแล้วเนี่ยว่าเขาเนี่ย ไม่ได้มีอาวุธ นะครับน้องก็ถอยออกไปเพราะน้องมีเหล็กอยู่ในมือ
คุณผู้ชมครับหลังจากนั้นเนี่ยทางฝั่งพี่รุนเนี่ยเขาอ้างบอกว่าปอเต็กตึงถือเหล็กด้วยตัดภาพไปที่โรงพักเลยผู้กำกับสน.พระโขนงเชิญทั้งสองฝ่ายนะฮะมาคุยกันที่ห้องของผู้กำกับโดยเบื้องต้นเลยคุณผู้ชมฮะวันนี้ในฝั่งที่ต้องจะชี้แจงเลยก็คือทางฝั่งปอเต็กตึงก็คือคุณสำอางมาแทนสองคนในคลิปปรากฏว่าคุณสำอางเองก็บอกว่าเดี๋ยวจะต้องมีบทลงโทษโดยบทลงโทษเนี่ยอาจจะมีการพักรหัสหรือยกเลิกรหัสเป็นเวลา 12 เดือนก็คือ 1 ปีจากรายงานจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับยืนยันว่ามูลนิธิปอเต็กตึงมีกฎเนี่ยนะฮะห้ามเอาคนนอกขึ้นไปบนรถของมูลนิธิอย่าลืมนะฮะมูลนิธิปอเต็กตึงตอนที่เข้าไปคนหนึ่งไม่ใส่เครื่องแบบกับอีกคนหนึ่งไม่ใช่คนของปอเต็กตึงวันนี้คุณสำอางสว่างแจ้งเป็นผู้ช่วยหัวหน้าแผนกอาสาสมัครมูลนิธิปอเต็กตึงบอกว่าอันนี้จะต้องลงโทษขณะเดียวกันเหตุการณ์ทั้งหมดเดี๋ยวจะว่ากันตามกฎหมายเพราะทางพี่รุนเขาก็บอกว่าเกือบจะโดนต่อยแล้วเหมือนกับมีการหยิบอาวุธคล้ายๆกับมีดหรือเหล็กจะออกมาทำร้ายด้วยฟังปอเต็กตึงหน่อยฮะ
ปอเต็กตึ๊งก็ทำตามกฎระเบียบที่ทางอาสาสมัครได้ทำผิดกฎคือเอาคนนอก มานั่งในรถนะครับก็ จะมีการพักรหัสหรือพักจุด ไปเลยตามนี้แล้วก็มีพูดคุยกับ ทางพิรุณแล้วก็ว่าผมจะเอาพนักงาน ผู้เกี่ยวข้องมาดูแลที่จุดไม่ให้เกิดมีปัญหาอีกครับข้อมูลก็ยังไม่ทราบแต่ส่วนของผมก็ถ้า อาสาสมัครของปอเต็กตึ๊งผิดผมก็ว่าไปตามผิดทำตามกฎที่มูลนิธิวางไว้ครับ
นี่ครับคุณผู้ชมครับซึ่งแน่นอนนะฮะทางฝั่งของพี่รุนเองเขาแจ้งความดำเนินคดี